จะละหรือเนาะ
ไป
น้ำเล่าแน่น่ะ
เสาค้ำเสาคูณ เสาโชคเสาหมานขึ้นแล้ว
งานกินปลาหลุมมันนิ่มด้วย อวยอวยยังไงบอกเพิ่น
หรือบ่ทางเสีย เออ
มาเลยมาครับ แล้วจะตั้งอยู่เหรียญนั่นทางเรียนเอาดอก แล้วมุนเอาที่หลังกันเลยเพราะว่าของมันมัน แต่มันบ่ลง
ทำพูดเริ่มสองต้นแล้วพอแล้ว
ว่าจังซั่น ตายเจ้าที่จะเป็นผู้ช่วยบ่นี่ แล้วให้เป็นอบตอยู่ไหม เจ้าฟ้ามีแนวเขียวๆอยู่ในถุงไฟว่าท่านให้เจ้าซื้อๆเอาหมดเขาก่อนจังสิให้
เอามาแม่
<laughs> กินไข่ล่วงหน้าบ่ได้
หมดเขาก่อน ปิดคู่
ตามล่าตามล่ากันเดี๋ยวมาไหม
อย่างดีโว้ยมาใหม่วันนี้แม่มาใหม่ก็หมด
มาโลด
แนวเขียวๆ
ผู้ใดตายเจ็บให้ผู้นั้นน่ะ นักล่า
นี่มือสันมันดีมือยกเสา
เอาเสาลง
นี่โกมาบัง บังกล้อง
เงินทองคำหอยอดต้นเอ็ดเต้นนี่นะ อดเสมอเนี่ย ดูได้สนุก เอาบ้านเลขที่ สิบสองเด้อเพราะนี่หนึ่งหนึ่งสอง บ้านนี้เอาสิบสองมันว่างอยู่พอดี
เตี้ยเออ อันใดดีเบิด
เอาสิบสอง สิบสองว่าง
อย่าขวมแล้วบัดนี้มัดหรอก
โอ้ มันแบบ ว่าว่างจะเกี่ยวแล้วเนาะ
ว่าหัวต้าน ไปนิดแล้วว่า
บ่
เอาบนสายของช่องนี่เถอะเนาะ
บ่
เอาบนของเข้ากำนี่เถอะเนาะ
บ่
เอาบนคำเข้ากับปุ้มนี่เถอะเนาะ
แม่น
บ่เอา เอาบนอยู่ซุ่มกินเย็นนี่
เออ นั่นละมองหันละ
โอ้โห
นั่นละมองซื้อซุ่มกินเย็นมองโชคมองมันมองร่ำมองรวยนั่นละ
ไว้
บ่จักคุยว่าดิซุ่มบ่บ่ยังบ่เลย
ผู้ผู้อยู่
นั่นละมองมันมอง
จักคือกันก็ได้
มองโชคมองมันอยู่มองหันละ
ฟังเขาเจ้าเว้าอยู่ซื่อๆหรอก
มันบอกมันบอกงานดูเลยบ่
ทองคำว่าทองคำ
เออ นั่นละ
นี่ล่ะ
นั่นละใส่ใส่ก็สามล้านพุ่นน่ะสามสิบล้านพุ่นน่ะ
ไปทุกคุ้มนี่นี่คันได้รับเชิญนี่ไปทุกคุ้มคุ้มไทยคุ้มเนี้ย
มันมันบ่ใครได้ออกงานนี่ล่ะมันเลยบ่ใครนั่น
ทำไปคูณ
ไปคำคูณ โชคโชคมันมาลำลำรวย
โอ้ยตั้งขึ้นมานี่สิได้แก้เอาใส่
ๆโฮแม่ส่งโฮเด้อ เอาโอ้ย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 อิ๊ว นั่นล่ะหมองอยู่ซุ่มกินเย็นหมอง บ่อเงินบ่อทองอะไรอยู่หั่นน่ะ ยกขึ้นมันสูงคักตัวนี้เสา
เดี๋ยวพี่ว่าสร้างว่าสร้าง เอาไว้เลยนี่ลมนี่อยู่เลย
บ่ล่มบ่ล่มมีแต่ลุกอย่างเดียว ลุกสู้อย่างเดียว ล้มบ่ได้
ปีนาได้ปะ เอาน้ำมันหนุนไว้เสาเอกกันน่ะเสาอื่นบ่เป็นหยัง
มื้อนี้มันมื้อดีเนาะมื้อสันวันดี
ทางเขามีรวดอยู่หรอกจัดการเรื่องจัดการเรื่อง
แล้วเขาก็มากลง ไม่เนี่ยว่าเนาะ
กันล่ม อันนี้บ่ล่มดอกบ่ให้ล่ม
จ้อยลูกหลาเพิ่นจ้อยกระเทย ลูกหลาเล่า
ลูกหลาไผ
ลูกลูกน้องหลาไอ้ผง
เห็นเห็นในเห็นในเฟซเขาลงเฟซว่าประชาชนมาใส่อยู่เด้เห็นหน้าจับหน้ามันได้อยู่
โอ้ยบ่แกล้ง
ฮะ
บัตรประชาชน
ก็ก็ก็เข้าหน้ามันนั่นอยู่
โอ้ยเข้าไปเข้า
เอาพะเยโกไปทางไหนคือว่ากินข้าว ฮะพะเยโกไปใส่
ก็ปลื้มอกปลื้มใจ
คือหาบักพริกอยู่
จ้อยมันเป็นกระเทยแหม น้องหลานเป็นกระเทยมันออกบ้าน
เดี๋ยวบ้าง เอาบ้านเลขที่สิบสองแล้วอยู่นี่หนึ่งหนึ่งสองแล้วเออสิบสองแล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิจัดให้แล้วหม่องหันน่ะมันเรียกออกบ่ได้
เพราะว่า เขาขอบ้านเลขที่นี่
กินข้าวเวลาย้องกินข้าวพองแหม่
เดี๋ยวมันพี่น้องหรอก
ว่าเมียกับพี่น้อง
เมียกับบ้านพี่น้องแล้วเมีย
แว่งกัด
เนี่ยว่ามันอยู่
กำลังเทซีแพคอยู่